สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มากินก้อยซี้นนำกันเด้อจ้า ก้อยซี้นก้อยขมเนาะจ้ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง อันนี้ผักกินกับเลยจ้ะ มีข้าวเหนียวนำเด้ ก้อยซี้นต้องกินกับข้าวเหนียวเนาะ บ้านเราแซ่บแซ่บ ข้าวเหนียวเต็มกระติบเลยพี่น้อง อันนี้เอามาคั่วเด้อพี่น้อง ผู้ใดมักกินดิบก็กินดิบเนาะจ้ะ อันนี้ก็ต้มเนาะจ้ะ ไว้ซดน้ำจักหน่อย ก้อยขมแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเองแซ่บเอง อันนั้นก้อยใส่ถั่วงอกเลย อันนั้นสูตรฝั่งลาวเนาะ อยู่ทางบ้านเพิ่นสิก้อย อันนั้นก้อยซี้นใส่ถั่วงอก นานนานกินทีพี่น้องเอ้ย ไผบ่ทันได้กินข้าวก็มากินนำกันเด้อพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเด้อจ้า ที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจ กดไลก์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งคอมเมนต์ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้แหละ บ่อันนั้นคั่วสุกหลายมันสิบ่แซ่บ มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้า สบายดี